สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กองกำลังหลักทั้งหมดมาถึงแล้ว จางลั่วเฉินยืนอยู่บนยอดเขากระบี่ด้วยจิตวิญญาณที่เปี่ยมล้นด้วยพลัง เขาเปล่งเสียงออกมาและกล่าวว่า ผู้ฝึกฝนกระบี่ควรแสดงความเข้มแข็งของเขาทำลายเมฆและแยกดวงจันทร์ออกจากกัน ไม่ควรหลับไหลที่นี่และกลายเป็นสนิม ผู้อาวุโสท่านเต็มใจที่จะไปกับข้าหรือไม่ ข้าจะเลือกผู้ถูกลิขิตจากอารยธรรมกระบี่ใหม่เพื่อสืบทอดวิชากระบี่ของพวกท่าน กริ๊ง กระบี่นับพันเล่มส่งเสียงก้องกังวานพร้อมกัน โดยเสียงของพวกมันยังคงดังอยู่เป็นเวลานาน ดี จางลั่วเฉินกดมือลงบนขมับของเขาและเปิดใช้งานผนึกสวรรค์แห่งกาลเวลาและมิติระหว่างคิ้วของเขา เขาเก็บรวบรวมกระบี่ทั้งหมดหลายพันเล่มบนภูเขากระบี่แล้วเก็บไว้ในโลกฟ้าดิน จากนั้นเขตแดนกระบี่ที่ห่อหุ้มด้วยความเข้าใจกระบี่อันแข็งแกร่งก็ปรากฏขึ้นในโลกฟ้าดิน กระบี่เหล่านี้ส่วนใหญ่สูญเสียความศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วและกลายเป็นเพียงเศษโลหะอย่างไรก็ตามกระบี่ที่มีชื่อเสียงบางเล่มยังคงอยู่ตลอดไป กระบี่เหล่านี้ถือเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง คำพูดของจางลั่วเฉินไม่ใช่เรื่องไร้สาระเขาต้องการฟื้นคืนโลกกระบี่อย่างแท้จริง ในสนามรบแห่งการล่าสวรรค์จางลั่วเฉินได้สัญญากับจอมยุทธของโลกกระบี่ใต้ว่าจะปกป้องโลกกระบี่ใต้เป็นเวลาหนึ่งหมื่นปีและถ่ายทอดคำสอนของเขาให้กับโลกกระบี่ใต้ ในเวลานั้นเขาเพียงแต่ถือว่านี่เป็นข้อตกลงเท่านั้น ต่อมาเขาได้แข่งขันกับตี้ชาสถาน หอแห่งความคงทนและทะเลรูปกุล นั่นเป็นเพียงเพราะเขาต้องการทำตามสัญญาของเขาเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อเขามาถึงป่าหลุมศพกระบี่เขาได้รับหลักคำสอนกระบี่ จากการชำระล้างของกระบี่นับไม่ถ้วน และวิญญาณปรมาจารย์กระบี่บรรพบุรุษเขายังได้เห็นความรุ่งโรจน์และความพินาศของวิชากระบี่เขาซาบซึ้งใจอย่างมากราวกับว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิชากระบี่ ดังนั้นการฟื้นคืนชีพของโลกกระบี่ และการส่งเสริมวิชากระบี่จึงไม่ใช่ข้อตกลงหรือคำสัญญาแต่เป็นสิ่งที่เขาต้องการทำจากใจจริง จางลั่วเฉินเดินไปตามป่าหลุมศพรกร้าง รอยเท้าของเขาลึกมากเขาจ้องมองไปที่หลุมศพที่มีรอยด่างและฝักกระบี่ที่อยู่ด้านหน้าหลุมศพ มีหลุมศพแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีฝักกระบี่แต่ไม่มีกระบี่ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอารมณ์เสียเขาจึงสวดมนต์ กระบี่ศักดิ์สิทธิ์สามพันเล่มออกมาจากฝักแต่ไม่มีใครกลับเข้าสู่หลุมศพแห่งท้องฟ้าร้อยลี้อีกเลย ผู้คนที่ฝังกระบี่สูญเสียความกล้าหาญ แต่เราจะได้รับชัยชนะในรุ่นต่อไป จางลั่วเฉินและอาเลอร์ออกเดินทางกลับ จางลั่วเฉินได้รับหลักคำสอนแห่งสายกระบี่ จิตวิญญาณแห่งกระบี่และจิตวิญญาณกระบี่สวรรค์ที่ควบแน่นในขั้นพัฒนาการการเดินทางสู่พระราชวังเทพต้นกำเนิดได้สิ้นสุดลงแล้ว มีอีกสองสิ่งที่ต้องทำก่อนอื่นเขาต้องดูว่าไปชิงเอ๋อล่อลวงผู้ฝึกฝนจากกองกำลังหลักมายังพระราชวังเทพต้นกำเนิดหรือไม่ สำหรับนางแล้ว นี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมใจตัวเองก่อนจะกลายเป็นเทพ ดังนั้นนางจะต้องมาอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งเรื่องใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่าไหร่ นางก็ยิ่งสามารถถอยหนีได้สำเร็จมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่จางลั่วเฉินต้องการเช่นกัน อย่างที่สอง จางลั่วเฉินต้องคิดหาวิธีปกป้องโลกกระบี่ใต้ให้ได้มากที่สุด นี่คือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติหลังจากไปที่ป่าหลุมศพกระบี่ ก่อนหน้านี้เขาต้องการเพียงแค่ช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตในโลกกระบี่ใต้ให้มากที่สุดเท่านั้น เขาไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบที่เข้มแข็งเช่นนี้ ยิ่งได้มากเท่าไหร่ ความรับผิดชอบก็ยิ่งหนักมากขึ้นเท่านั้น มีเพียงสองวิธีในการช่วยเหลือโลกกระบี่ใต้ เขาต้องเก็บโลกกระบี่ใต้เอาไว้ หรือไม่ก็ล่อเทพเจ้าไปที่อื่น โลกกระบี่ใต้มีอาณาเขตกว้างใหญ่ โดยการฝึกฝนในปัจจุบันของจางลั่วเฉิน เขาแทบจะทนกับโลกฟ้าดินที่กำลังเติบโตไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถนำมันเข้าไปในทะเลปานของเขาได้ เทพเจ้าธรรมดาไม่สามารถแบกรับโลกขนาดใหญ่เช่นโลกกระบี่ใต้ได้ มีเพียงเทพเจ้าที่ต้องเอาชีวิตรอดจากความทุกข์ยากหยวนหุยเท่านั้นที่ทำได้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพระราชวังเทพต้นกำเนิดอยู่ในโลกกระบี่ใต้ด้วย จึงเป็นไปได้ว่ามีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถรักษาโลกกระบี่ใต้ไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตนเองได้ หากจางลั่วเฉินต้องการปกป้องโลกกระบี่ใต้ เขาก็ทำได้เพียงคิดวิธีล่อเทพเจ้าไปที่อื่นเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เขาเป็นเพียงมหาเซียนในขั้นพัฒนาการเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงการล่อลวงเทพเจ้าออกไป การโจมตีเพียงครั้งเดียวจากเทพเจ้าก็ทำให้เขาตายได้ ขณะที่จางลั่วเฉินกำลังคิดอย่างหนัก เสียงของพยัคฆ์ฝังทองก็ดังขึ้น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฝังทองของข้าพเจ้าอาจยึดครองมันได้ชั่วขณะเวลาหนึ่งนะ หากพระราชวังเทพต้นกำเนิดถูกพรากไป ก็จะเหลือเพียงโลกกระบี่ใต้เท่านั้น เจ้าสามารถปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์และเข้ายึดครองโลกกระบี่ใต้ได้เหรอ จางลั่วเฉินถามด้วยความประหลาดใจ พยัคฆ์ฝังทองกล่าวว่า แน่นอนว่าข้าพเจ้าไม่สามารถปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ได้มากเกินไป ข้าพเจ้าทำได้แค่ปลดปล่อยมิติศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าจะต้องทนกับมิติศักดิ์สิทธิ์ด้วย เมื่อนั้นเท่านั้นเราจึงจะซ่อนตัวจากการรับรู้ของสวรรค์ได้ มิฉะนั้น เมื่อการลงโทษของสวรรค์มาถึง เราทุกคนจะต้องตาย ตกลง ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้ว ด้วยความช่วยเหลือของพยัคฆ์ฝั่งทอง จางลั่วเฉินรู้สึกว่าภาระบนบ่าของเขาเบาลง เขายังรู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วย พระราชวังเทพต้นกำเนิดถูกทำลายจนกลายเป็นซากปรักหักพังมานานแล้ว มีกำแพงที่พังทลายอยู่ทุกหนทุกแห่ง มีกำแพงที่พังทลายสูงหลายร้อยฟุต มีรูปแกะสลักหินกิเลนขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่บนซากปรักหักพัง มีแผ่นกระบี่ที่ตกลงไปในหุบเขา แผ่นกระบี่เหล่านี้แตกหักมาก แต่ก็งดงามอย่างยิ่ง ยังมีค่ายกลที่แตกหักและเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์แห่งการสังหารโบราณที่กระจัดกระจายอยู่ทุกหนทุกแห่ง แม้ว่ามหาเซียนจะเข้ามาก็อาจก่อให้เกิดการจัดตั้งค่ายกลและเชื้อเชิญความตายได้ อย่างไรก็ตามต้าซือคงและเอ้อซือคงก็ไม่สนใจ เสื้อคลุมของพวกเขาขาดรุ่งริ่งและปากของพวกเขาก็เต็มไปด้วยเลือดขณะที่พวกเขาวิ่งหนีผ่านซากปรักหักพัง ทุกครั้งที่พวกเขาเริ่มก่อตัวปราณกระบี่จะบินออกมาและโจมตีพวกเขาทำให้พระภิกษุทั้งสองกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่กล้าที่จะหยุดด้านหลังของพวกเขาได้ยินเสียงน้ำแตกมีมหาเซียนหลายสิบคนไล่ตามพวกเขา ท่านอาจารย์ท่านควรไปก่อนพวกเราจะหยุดยั้งพวกมันเอง ร่างของเจิ้นซาเจิ้นตัน และเจิ้นหวังปลดปล่อยพลังแห่งความตายและเขตแดนกฎสายเซียนอันทรงพลังพวกมันกลายเป็นลำแสงสว่างสามลำและพุ่งเข้าหาผู้ไล่ตามที่อยู่ด้านหลังพวกมัน ทั้งสามอยู่ในขั้นบัญชีโช ด้วยพลังของทั้งสามคนพวกเขาสามารถเอาชนะมหาเซียนได้หลายสิบคนโดยไม่ต้องใช้อาวุธใดๆหากพวกเขาไม่เมตตาและไม่มีเจตนาฆ่ามหาเซียนอาจจะตายไปแล้ว เสียงตะโกนดังมาจากที่ไกล พวกเจ้าคือยมทูตขาวจากพระราชวังที่เป็นความตายไม่ใช่ผู้ฝึกฝนสายพุทธไม่เข้าใจเหรอเสียงนั้นประกอบด้วยพลังสมาธิอันยิ่งใหญ่และพลังแห่งความตาย พลังสมาธิของเจิ้นซาเจิ้นตันและเจิ้นหวังและวิญญาณเซียนต่างตกตะลึงและยืนนิ่งอยู่กับที่ หนานเซิงและมหาเซียนทั้งสี่แห่งพระราชวังที่เป็นความตายบินผ่านไปอย่างรวดเร็วร่างกายของพวกเขาตัดผ่านน้ำที่หนาทึบทิ้งริ้วน้ำสีขาวไว้ห้าริ้ว เมื่อพวกเขาเห็นหนานเซิงมหาเซียนหลายสิบคนที่อยู่รอบพวกเขาก็ต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ พวกเขาแสดงออกถึงความกลัวและสีหน้าหวาดกลัวขณะที่พวกเขาถอยหนีอย่างรวดเร็ว พวกเขาทั้งหมดรู้ดีว่า ต้าซือคงและเอ้อซือคงมีสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์จากต้นกำเนิดจำนวนมากติดตัวดังนั้นพวกเขาจึงไม่ยอมแพ้พวกเขายังคงเตร่ไปไกลและรอคอยโอกาสที่ตกปลาในน้ำที่ปั่นป่วน หนานเซิงยืนอยู่บนไหล่ของประติมากรรมหินที่แตกหักสูงสามสิบเมตรเขาเหลือบมองไปที่ต้าซือคงและเอ้อซือคงที่กำลังวิ่งหนีเขาหัวเราะเยาะเย้ย มหาเซียนในข้าไม่เหี่ยวเฉาสองคนต้องการหลบหนีหลังจากเห็นข้านั่นเหรอ หนานเซิงอย่าฆ่าพวกมันเลยเนื่องจากพวกมันเรียกจางลั่วเฉินว่าอาจารย์อาพวกมันอาจมีประโยชน์ในการจับเขา เซียนแห่งพระราชวังที่เป็นความตายที่มีหัวเป็นจระเข้กล่าว หนานเซิงพยักหน้าเขาปลดปล่อยพลังสมาธิของเขาและสร้างโซ่สีเทาสองเส้นขึ้นมาโซ่สีเทาถูกสร้างขึ้นโดยกฎฟ้าดิน พวกมันพันรอบต้าซือคงและเอ้อซือคงราวกับงูวิญญาณสองตัว อย่าทำลายอาจารย์ทั้งสองของข้า เจินซาทำให้พลังสมาธิของหนานเซิงเป็นกลางแสงแห่งพุทธะปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาเขาประสานฝ่ามือเข้าด้วยกันและกระบี่ยักษ์ยาวร้อยฟุตก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขา เขาฟันลงมาด้วยมือของเขาและกระบี่ขนาดใหญ่ก็ฟันตามมาด้วย ตุ้ม โซ่พลังสมาธิทั้งสองขาดออกจากกัน ทำได้ดีมากเจินซาต้าซือคงหันกลับมาและอดไม่ได้ที่จะชื่นชมตอนแรกหนานเซิงรู้สึกสับสนแต่แล้วเขาก็โกรธจัดเขาได้ยินเสียงหัวเราะจากเหล่ามหาเซียนจากระยะไกล ไม่ทราบว่าพวกเขากำลังล้อเลียนเขาหรือพระราชวังที่เป็นความตาย ยมทูตขาวของพระราชวังที่เป็นความตายได้กลายมาเป็นผู้ฝึกฝนสายพุทธในทางกลับกันพวกเขาก็กลายเป็นศัตรูของพระราชวังที่เป็นความตาย มีอะไรตลกไปมากกว่านี้อีกไหม เจิ้นตันและเจิ้นหวังยังช่วยระงับการกดขี่จิตใจของหนานเซิงอีกด้วย พวกเขาแต่ละคนสร้างตาประทับพุทธะขึ้นมา กระบี่สังหารควบแน่นอยู่ในศีรษะของพวกเขาและโจมตีหนานเซิง พวกเจ้าทั้งสองไปจับพระภิกษุสองรูปนั้นมา ข้าจะปราบสิ่งที่น่ารังเกียจทั้งสามนี่เอง สีหน้าของหนานเซิงมืดมน เขาหยิบพัดอักขระสีเขียวออกมาและพัดไปข้างหน้า อักขระหนานั่นบินออกไปและกลายเป็นสายฟ้านับร้อยนับพัน พวกมันโจมตีเจิ้นซา เจิ้นตัน และเจิ้นหวัง และทำให้พวกเขาปลิวไป มหาเซียนทั้งสี่แห่งพระราชวังเทพแห่งความตายเดินวนไปรอบๆ และไล่ตามต้าซือคงและเอ้อซือคง หนานเซิงน่ากลัวเกินไปแล้ว เขาอยู่ในขั้นบัญชีโชว์เหมือนกัน แต่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้สามคนเลย เขากำลังต่อสู้กับพวกมันทั้งสามคนยังเหรอ เพียงแค่โบกมือ เขาก็สามารถชนะพวกมันทั้งสามคนได้แล้ว ทักษะการต่อสู้ของเขาเทียบได้กับมหาเซียนในขั้นสูงสุดเลยล่ะ ศิษย์ของผู้อาวุโสทั้งเจ็ดบุคคลในตำนานของเผ่ามรณา เจ้าคิดว่าพวกเขาเป็นคนธรรมดาเหรอ ไปกันเถอะ เมื่อหนานเซิงอยู่ที่นี่ เราก็ลืมเรื่องการเอาเปรียบพวกเขาไปได้เลย มหาเซียนทั้งสี่แห่งพระราชวังเทพแห่งความตายที่อ่อนแอที่สุดอยู่ในขั้นพันโคอัน อย่างไรก็ตาม นี่คือพระราชวังเทพต้นกำเนิด พวกเขาเป็นกังวลว่า พวกเขาจะกระตุ้นค่ายกลหรือเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์แห่งการสังหาร ดังนั้นพวกเขาจึงไล่ตามพวกเขาเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่สามารถจับต้าซือคงและเอ้อซือคงได้ พวกเขาเคยเปิดฉากโจมตีระยะไกลและโจมตีทางพลังสมาธิมาก่อน และสามารถโจมตีพระสงฆ์ทั้งสองรูปได้สำเร็จ ที่น่าแปลกก็คือต้าซือคงและเอ้อซือคงดูเหมือนจะมีร่างกายที่ไม่อาจทำลายได้ พวกเขาจะกระอักเลือดออกมาสองคำทุกครั้งที่ถูกโจมตี และลุกขึ้นเพื่อหลบหนีต่อไปทันที ร่างทองคำของมหาเซียนสายพุทธมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ มหาเซียนแห่งความตายที่มีหัวเป็นจระเข้ถามด้วยความประหลาดใจ การโจมตีจากมิติของเขาอาจฆ่ามหาเซียนในขั้นไม่เหี่ยวเฉาได้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่พระอ้วนถูกโจมตี เขาเพียงแค่กลิ้งไปมาบนพื้นเหมือนกับลูกบอลยาง และลุกขึ้นทันที และหลบหนีต่อไป บางทีพวกเขาอาจไม่ได้อยู่ในขั้นไม่เหี่ยวเฉา มหาเซียนแห่งเผ่ามรณาเดา อย่ากังวลไปเลย เราต้องปรับพวกมันก่อนที่พวกมันจะเข้าไปในพระราชวังเทพต้นกำเนิดก่อนเรา พวกมันคงเก็บสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์มาเยอะแน่ๆ มหาเซียนแห่งเผ่ามรณาที่มีหัวเป็นจระเข้นั้นรวดเร็วมาก ในพริบตาเดียว เขาก็เลยตามต้าซือคงทัน อาวุธรูปค้อนในมือของเขาเรืองแสงด้วยแสงแห่งความตาย เขายกมันขึ้นมาทันใดและฟาดมันไปที่หัวของต้าซือคง พลังของค้อนนี้ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการโจมตีด้วยพลังเต็มที่ของมหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นพัฒนาการ เขาไม่เชื่อว่าพระภิกษุอ้วนยังยังทนต่อสิ่งนี้ได้ อาจารย์อาถ้ามาถึงที่นี่แล้วช่วยข้าด้วย ต้าซือคงมองไปข้างหน้าด้วยความดีใจ มหาเซียนแห่งเผ่ามรณาผู้มีหัวเป็นจระเข้ยิ้มอย่างเย็นชา เขาไม่รู้สึกสะเทือนใจแต่อย่างใด พระอ้วนคนนี้ใช้ท่านี้ไปแล้วสองครั้ง เขาต้องการจะใช้เป็นครั้งที่สามจริงหรือ ขณะที่ค้อนสงครามกำลังลงจอดบนศีรษะของต้าซือคง ก็มีเสียงกระบี่ดังขึ้น ฟุบ กระบี่โบราณเฉินหยวนกลายเป็นเส้นแสงกระบี่สีดำและฟันไปที่ร่างของมหาเซียนของเผ่ามรณาที่มีหัวเป็นจระเข้ ค้อนสงครามและมือของเขาขาดเป็นสองท่อนเมื่อเขาถูกเหวี่ยงออกไปด้านหลัง เลือดของมหาเซียนเผ่ามรณาได้ทำให้บริเวณนี้ย้อมไปด้วยสีแดง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ